แจ้งข่าวรอรับเงินชดเชยอ้อยสด 5,175 ล้านบาท รอกันอีกนิดกรกฎาคมนี้จ่ายแน่นอน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับเรามาติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับในส่วนของเงินชดเชยอ้อยสดนะครับจำนวนเงิน69 บาทต่อตันนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับได้มีการอนุมัติมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือแต่กำหนดในเรื่องของวันจ่ายให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยซึ่งทางสถาบันชาวไร่อ้อยนะครับหรือทางรัฐบาลนะครับก็แจ้งให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยรับทราบนะครับว่าจ่ายอย่างแน่นอนนะครับว่าจะได้รับวันไหนนั้นนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นั่นเองครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับทางเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยหลายท่านด้วยกันนะครับก็มีความกังวลนะครับถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับที่มีปัญหากันหรือปัญหาของทางรัฐบาลภายในนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลกระทบนะครับกับการจ่ายในส่วนของเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดตรงนี้ได้นั่นเองครับ ซึ่งก็อยากให้ทางรัฐบาลนะครับเร่งกำหนดวันจ่ายนะครับและจ่ายให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยโดยเร็วนั่นเองครับเพื่อทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นนะครับจะได้นำเงินสนับสนุนตรงนี้นะครับไปดูแลนะครับและบำรุงอ้อยนะครับเพื่อใช้ในทางด้านการเกษตรอ้อยต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งทางด้านนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้แจ้งในส่วนของการโอนเงินนะครับในรอบแรกนะครับแจ้งว่าจะโอนภายในเดือนกรกฎาคมปี 2568 นี้นั่นเองนะครับแต่ว่ายังไม่ได้กำหนดในส่วนของวันจ่ายที่ชัดเจนนะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองนะครับโดยรัฐบาลนะครับก็มีความตั้งใจนะครับที่จะดูแลและสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับที่ทำให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองครับสำหรับคุณสมบัติของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะได้รับเงินชดเชยตรงนี้นะครับต้องเป็นเกษตรกรนะครับที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกอ้อยไว้กับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเท่านั้นนะครับและต้องเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี 100% เท่านั้นนะครับ และในส่วนของช่องทางการจ่ายนะครับทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับพิจารณาในส่วนของทางเลือกการจ่ายนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับโดยจะจ่ายผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนนโยบายนะครับของรัฐบาลและการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับเพื่อเข้าถึงบริการทางภาครัฐนั่นเองครับ อย่างไรก็ดีนะครับทางด้านกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้มีการจัดทำแผนดำเนินการนะครับการสร้างแรงจูงใจนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยซึ่งจะทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับและไม่เป็นภาระต่องบประมาณของทางภาครัฐนั่นเองครับคือจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของพฤติกรรมนะครับและหันมาตัดอ้อยสดให้เพิ่มขึ้นนะครับผ่านกลไกนะครับในเรื่องของการส่งเสริมนะครับและการซื้อขายใบอ้อยและยอดอ้อยนั่นเองครับ เพื่อนำใบและยอดอ้อยนะครับไปผลิตเป็นไฟฟ้านะครับและขายให้กับทางภาครัฐ ซึ่งในส่วนของเงินตรงนี้นะครับก็จะหมุนกลับมาหาพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับทางอุตสาหกรรมชีวภาพของไทยอีกด้วย โดยจะช่วยเพิ่มในส่วนของขีดความสามารถนะครับในการแข่งขันของประเทศในระยะยาว และเพื่อให้ประเทศเป็นศูนย์กลางนะครับของอุตสาหกรรมชีวภาพในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ในส่วนของการผลิตอ้อยสดนะครับโดยไม่ผ่านการเผานะครับ เป็นวัตถุดิบสำคัญนะครับสำหรับพลาสติกนะครับชีวภาพ จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับเกษตรกรไทย เพื่อลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับและผลักดันนะครับให้ภาคอุตสาหกรรมนั้นนะครับ สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ